สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพศาสทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือเพจนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพจทำกี่เพจก็หายนะครับ ดังนั้นนี่ก็นะครับติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ เรามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมานะครับพบกับวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพัดเช่นเคยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางร้านของเราเนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดวัดปกตินะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับ หรือมีดวาระพิเศษที่หายากๆนะครับ ที่นวัดสร้างเองแล้วก็นะครับนอกวัดจัดสร้างนะครับ เราก็มีนะครับให้บริการเช่นกันนะครับดังนั้นนี่นะครับท่านใดที่สนใจก็นะครับดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดงาแกะสลักนะครับ รุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ บารมีปุญญกาโมนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับขนาดนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ใบเป็นนะครับเหล็กน้ำพีนะครับ ต่อกลายนะครับ เสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์นะครับ สวยงามเข้มขลัง ต่อโค้ดพัดร้อยชัดเจนนะครับเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองนะครับ ตอกหมายเลขหกสิบนะครับ จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยหนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับ ด้านและฝักนะครับทำจากงา นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นงา มีทะเบียนนะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ บัตรประกันสินค้างาช้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับ งานะครับที่ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนำมาเป็นวัตถุมงคลนะครับก็มีการ นะครับ เรียกว่าออกบัตรรับรองนั่นเองนะครับ กว่าจะเอามาทำได้ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ นี่นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้ามแกะนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเลยนะครับ เข้มขลังนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นนะครับแหมเงินด้วยนะครับครับแหมเงินแท้เลยนะครับ บรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ มีดรุ่นนี้นี่ครับปัจจุบันเนี่ยนะครับพบเจอน้อยมากนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มแรกนะครับที่ได้เห็นแล้วก็ได้จับนะครับเพราะว่านะครับ ก่อนหน้านี้นี่มีการเปิดจองเนี่ยนะครับคนเขาก็จะจองกันหมดเลยนะครับในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็เก็บยาวนะครับดังนั้นนี่ เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่มีดเล่มนี้นะครับ ได้ออกมาหมุนเวียนเปลี่ยนมือ นะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่ ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดเก้านิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับ เป็นมีดขนาดเก้านิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณสิบหกนิ้วนะครับเขาเรียกว่ามีดควานช้างนั่นเองนะครับ ตอกลายตรงจากนารายณ์นะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ ลายนี้ถือว่าเป็นลายที่นิยมนะครับนี่เลยนะครับ กงจักรนารายณ์นะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดพัดร้อยนะครับชัดเจนนะครับเป็นมีดออกปีหกสี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามและฝักนะครับทำจากไม้สลาลังเก่านะครับอายุ นับร้อยปีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นศาลาหลังเก่าที่นะครับพระอริยสงฆ์นะครับอย่างหลวงพ่อพัดท่านก็ได้ใช้ นะครับทำสังฆกรรมมายาวนานนั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีดเก้านิ้วเนี่ยแทบจะไม่เข้ามาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับผมนะครับไปแย่งมาได้นะครับก็คือเข้ามานะครับสิบเล่มนะครับ ซึ่งก็มีคนที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามีดเก้านิ้วของปีหกห้าเนี่ยนะครับ มีคนสั่งไว้นะครับแต่หาไม่ได้นะครับเพราะว่าช่างไม่ยอมตีส่งนั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นมีด ปีหกสี่นะครับก็ นะครับมีนะครับท่านที่เก็บไว้นะครับก็เอามานะครับ ให้หลวงพ่อท่านเสกอีกรอบนะครับเพื่อจะแบ่งให้บูชานะครับมาทั้งหมดสิบเล่มนะครับผมก็ บอกตรงเลยครับไปแย่งมาได้ทั้งหมดสี่เล่มนะครับปิดไปแล้วหนึ่งเหลือสามนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมบอกเลยนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นี่นะครับราคาเบาๆนะครับบวกกับบางๆนะครับ ใครสนใจมีดควานช้างมีดเก้านิ้วนะครับ สายนี้นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับดังนั้นนี่มีดควานช้าง หรือมีดใหญ่ของสายวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของดี นะครับ แล้วก็หายากนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกานะครับพยานเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่งนั่นเอง นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับสภาพถือว่าสวยงามเลยนะครับมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่นักสะสมลูกศิษย์ลูกหานะครับเสาะแสวงหามาใช้กันนะครับรวมทั้งตัวผมเองผมก็พกรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ นะครับเนื้อของเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับต่อโค้ดพอพาน นะครับรัศมีตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับ หมายเลขนี่นะครับ เล่มนี้ถือว่าหมายเลขต้นๆเลยนะครับหมายเลขเจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับมีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแหมจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับปัจจุบันก็นะครับ ของเก๊มีออกมานะครับแต่ยังห่างมากนะครับแล้วก็พบเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันของจริงก็หายากมากๆนะครับแทบจะไม่พบเจอเลยแล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเป็นมีดที่มีประสบการณ์มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับแล้วก็ นิยมแน่นอนนะครับอนาคตเนี่ยนะครับราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับพญาเหล็กอถรรพ์นะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ มีดพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองเลยนะครับ สองจุดห้า นิ้วแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียง ห้าร้อยสามสิบสาม เล่มเท่านั้นนะครับ แหมนะครับแล้วก็นะครับรูปลักษณ์ของมีดเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามแล้วก็เข้มขลังมากนะครับถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ สูงมากๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็นะครับชื่นชอบเป็นพิเศษเช่นกันนะครับพกติดตัวไปนะครับแต่ผมจะพกเป็นขนาดสาริกาเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็นะครับมีดรุ่นนี้เนี่ยนะครับ การสร้างเนี่ยนะครับกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับเนื่องจากนะครับวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย นะครับล้วนแต่นะครับเป็นของแรงของเฮี้ยนทั้งนั้นเลย นะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เรียกได้ว่านะครับรู้ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่ได้รับประสบการณ์ดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมต่างๆนะครับ ใครที่หามีดของหลวงพ่อเดิมนะครับใช้ไม่ได้นะครับไม่กล้าเช่านะครับก็ลองนะครับพญาเหล็กฐานรุ่นแรกรุ่นนี้เนี่ยนะครับถือว่านะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่าพุทธคุณจะสูงเทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่นะครับ พุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้แน่นอน นะครับ ของดีปีลึกนะครับ ถือว่าเป็นตำนานอีกรุ่นเลยนะครับประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดๆเลยนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับ ใครมีก็ถือว่าสุดๆนะครับวัตถุมงคลและเจ้าของนะครับใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับพระบูชานะครับ ออกปีหกหนึ่งนะครับ ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับสูงประมาณหกนิ้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับทางวัด สร้างนะครับออกให้บูชาเอง นะครับเป็นของดีปีลึกที่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับหาไม่มีแล้วนะครับ ท่านใดที่ไปเที่ยววัดห้วยด้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับในวัดนอกวัดหน้าวัดอะไรต่างๆนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับรุ่นนี้ นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่นะครับมีไว้ก็หวงแหนนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวยงามเลยนะครับเก่าเก็บอย่างดีนะครับสวยงามนะครับสภาพเนี่ยเรียกได้ว่านะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่เลยนะครับของดีปีลึกที่นะครับ นัก สะสมเนี่ยสอดแสวงหาอยู่แล้วนะครับ องค์นี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้พระบูชานะครับของดีปีลึกนะครับปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับถือว่าลึกแล้วนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับออกปีหกห้านะครับ เล่มนี้นะครับถือว่านะครับสภาพสวยงามเลยนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ปลายมีดนะครับชัดเจนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาหลังเก่านะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด ห้า นิ้วนะครับรุ่นนวพัฒน์พันล้านนะครับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับพุทธาภิเษกสองวาระนะครับ วาระที่หนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ สิงหาคมปีหกสามนะครับ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับณวิหารหลวงพ่อองค์ดำนะครับวัดทรงธรรมนะครับตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ วาระที่สองนะครับพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์รุ่นนวพัฒน์พันล้านนะครับณวัดทรงธรรมอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรอีกครั้งนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาดห้านิ้วนะครับยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับตอกลายกงจักรนารายณ์นะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับเล่มนี้นะครับหมายเลขหนึ่งสามสองนะครับจำนวนการสร้างนะครับเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเล่มเท่านั้นนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่นะครับ ใครจองเหรียญนะครับ ก็คือยกลังนะครับก็จะเป็นตัวแถม นะตอนนั้นก็นะครับมีการเล่นหาในราคาที่สูงมากนะครับเพราะว่าผมเคยเรียนไปแล้วนะครับมีดปีหกสามเนี่ยมันเก๊ดีนะครับมีดวัดเนี่ยคนก็จะหันไปเล่นมีดที่เป็น นะครับเป็น มีดวาระต่างๆนั่นเองนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่นะครับวัดอื่นจัดสร้างนะครับ ในนามของ นะครับวัดอื่นนะครับแต่ก็นะครับถือว่าเป็นมีดที่นะครับ มีชื่อของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรายการนะครับที่เล่นหาสากลนะครับนิยมนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่พบเจอแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ สื่อประวัติเนี่ยก็ลองไปดูใน YouTube ได้นะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยนะครับไม่แพ้ รุ่นใดเลยนะครับนวพัฒน์พันล้านเนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามวลสารเนี่ยครับ พระอาจารย์เอนะครับได้มอบมวลสารให้อย่างดีนะครับมีทั้ง ในด้ามเนี่ยจะมีทั้งตะกรุดนะครับ เกศาจีวรสีผึ้งชานหมากผงเสกต่างๆของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็ที่พระอาจารย์เอได้มอบให้นะครับ แล้วก็ปลุกเสกสองวิธีเนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับดังนั้นนี่รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับ ใช้แทนของวัดห้วยด้วนได้นะครับแล้วก็ราคาเบาๆเท่านั้นเองนะครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอฉันปีห้าเก้า อายุ เก้าสิบห้าปีณตอนนั้นนะครับซึ่ง นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับซึ่งนะครับทางวัดห้วยด้วนนะครับ ได้จัดสร้างถือว่าเป็นมีดวาระรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการ นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับฝักจะเป็นนะครับสีทูโทน ซึ่งจะได้รับความนิยม กว่าแน่นอนนะครับซึ่ง นะครับไม้ที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนะครับไม้ หลวงพ่อเดิมนะครับไม้ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ไม้เก่าจริงๆนะครับที่เป็นไม้ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งจะหาไม้สวยๆ จะไม่ค่อยเจอนะครับก็จะมีทั้งรอยตะปูนะครับรอย ต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันเป็นความคลาสสิกนะครับซึ่งนัก สะสมเนี่ยนะครับสอดแสวงหากันอยู่แล้วนะครับมีดหอฉันเนี่ย นะครับเขารู้กันดีเรื่องของพุทธคุณนะครับมวลสารที่บรรจุก็ล้วนแล้วแต่เป็นนะครับ ของหายากนะครับเป็นมวลสารเก่าๆนะครับ อุดมวลสารที่ด้ามมีดนะครับแล้วก็กันมีดนะครับที่ด้ามมีดก็จะนะครับเท คล้ายๆเป็นเซรามิกหรือยางไม้นะครับปิดทับอีกที นะครับแล้วก็นะครับ ตอกโค้ด พัดนะครับที่ด้ามนะครับแล้วก็ นะครับหมายเลขเป็นหมายเลขอาราบิกนะครับสำหรับเล่มนี้ก็หมายเลขหนึ่งห้าสามนะครับรวมกันก็ได้เก้าก็ถือว่าเป็นมงคล นะครับซึ่งนะครับมีดตำนานวัดห้วยด้วนนะครับคนเล่นหาจะรู้กันดีนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมชอบมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ท่านที่มองหานะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอระฆังปีหกสิบนะครับซึ่งครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับซึ่งนะครับเป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะจำนวนการสร้างครับเจ็ดนิ้วแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียงเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับรุ่นหอระฆังปีหกสิบเนี่ยถือว่าเป็น นะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนของจริงมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดดีที่สุดในปีหกสิบนั่นเองนะครับ โดยปลุกเสกทั้งหมดนะครับสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับรวมทั้ง นะครับเสาร์ห้าปีหกสิบด้วยนะครับ ใครที่นะครับหามีดเสาร์ห้าปีหกสิบไม่ได้นะครับไตรมาสปีหกสิบไม่ได้ก็ใช้รุ่นหอระฆังปีหกสิบแทนได้ สนิทใจเลยนะครับเพราะว่าพิธีดีมากๆนะครับแล้วก็นะครับมีโค้ด นะครับต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขชัดเจนนะครับเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับยังไม่มีของเก๊ มาให้เห็นนะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจก็เอาเป็นองค์ครูได้นะครับปลุกเสกพิธีดีมากนะครับบอกเลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างนะครับเจ็ดนิ้วแบบนี้นะครับก็สร้างเพียงเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับรุ่นนี้จะมีเก้านิ้วด้วยนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับสร้างเพียงยี่สิบเก้าเล่มนะครับดังนั้นนี่นะครับชุดกรรมการส่วนใหญ่แล้วก็นะครับมันเป็นตำนานไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะหลุดออกมานี่ยากมากดังนั้นจะ มีให้ หมุนเวียนเปลี่ยนมือนะครับก็คือขนาดใหญ่ก็คือเจ็ดนิ้วเท่านั้นนะครับที่พอจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้นะครับแต่ก็นะครับแค่เก้าสิบเก้าเล่มนะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดมวลสารร้อยปีใบเหล็กน้ำพีนะครับ นะครับซึ่ง ตามตำรามีดหมอเนี่ยนะครับ ถ้านะครับมีดหมอ รุ่นนั้นนี่ถ้าเป็นใบเหล็กน้ำพีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับเป็นรุ่นที่ นะครับสร้าง ตามนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังก็คือนะครับมีดแปดรอบปีหกสิบนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับในสายนี้เขารู้กันนะครับผู้สร้างก็คือคุณเก่งพึ่งดินนะครับซึ่งนะครับ คุณเก่งพึ่งดินเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะสร้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดนะครับมวลสารร้อยปีเนี่ย รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับมวลสารจัดเต็มไม่แพ้รุ่นแรกนะครับ มีดใหม่ๆเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับราคาบวกกันตั้งแต่เป็นใบจอง นะครับซึ่งตอนนี้นี่นะครับหายากแล้วนะครับ นะครับ ด้ามเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับ เป็นโลหะหล่อนะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็เหลืออยู่สามเล่มนะครับในซีนเดิมนะครับ ข้างในก็จะเป็นนะครับ เหล็กยอดเจดีย์นั่นเองนะครับมวลสาร นะครับแล้วก็นะครับด้ามเนี่ย นะครับเป็นด้ามโลหะนะครับฝักเนี่ยนะครับฝักจะเป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับ นะครับ ส่วนข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นด้ามเจดีย์ เปล่าๆนะครับหรือด้ามเจดีย์ลงยา นะครับซึ่งจำนวนการสร้างนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับ ปลุกเสกยาวนานนะครับตั้งแต่เป็นมวลสารนะครับเข้าหลายพิธีนะครับเหล็กน้ำพีเนื้อดีนะครับจากอุตรดิตถ์นะครับ การจะ ไป นำเหล็ก น้ำพีขึ้นมานะครับตีเป็นมีดหมอเนี่ยต้องนะครับต้องไปบวงสรวงเลยนะครับต้องขอนะครับเพราะว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเป็นธาตุอาถรรพ์ที่นะครับมีเทวดาปกปักรักษาอยู่นะครับดังนั้นนี่การจะนำมาใช้นี่ต้องทำให้ถูกต้องตามพิธีกรรมนะครับ นะครับเหล็กน้ำพีเนี่ยถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่นะครับเป็นรองเฉพาะเหล็กไหลเท่านั้นนะครับดังนั้นนี่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีในตัวอยู่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอย่า เกิดศรัทธาตอนพระแพงนะครับอย่ารอให้วัตถุมงคลนะครับแพงก่อนนะครับตามรุ่นแรกไปเนี่ยนะครับและตอนนั้นค่อยวิ่งหานะครับแล้วตอนนี้นี่นะครับ ราคาถือว่าจับต้องได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ สามเล่มเท่านั้นนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับต้องการที่จะร่วมสนุกกับเรานะครับก็คือนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเยอะๆนะครับหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งสิทธิ์นะครับคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าก็ นะครับที่เช่าหาวัตถุมงคลก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจัดรางวัลรอบแรกนะครับ น่าจะมีสักสิบรางวัลก่อนนะครับเพื่อนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพื่อร่วมเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อร่วมกัน นะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน